สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับโบและทีมงาน Kumuang Properties นะคะ และวันนี้ค่ะโบพาทุกท่านนะคะ มารับชมบ้านหรูสไตล์ luxury เฟอร์นิเจอร์ครบครันทุกอย่างเลยหิ้วกระเป๋าเข้ามาอยู่ได้เลยนะคะ ซึ่งตอนนี้ค่ะโบอยู่ในโครงการมัณฑนาสันทรายเชียงใหม่ค่ะคุณผู้ชม โครงการนี้นะคะก็ขึ้นชื่อเลยนะคะ อยู่ในใต้โครงการของ Land and House ค่ะคุณผู้ชมสำหรับบ้านหลังนี้นะคะ มาพร้อมกับเนื้อที่ดิน 111 ตารางวาค่ะ พื้นที่ใช้สอยนะคะ 222 ตารางเมตร ฟังก์ชันบ้านของเขามีทั้งหมด 4 ห้องนอน 5 ห้องน้ำ 1 ห้องรับแขก 1 ห้องครัว 1 ห้องพี่แม่บ้าน มีห้องน้ำในตัวด้วยนะคะ พร้อมกับ 3 ที่จอดรถค่ะคุณผู้ชมสำหรับทำเลที่ตั้งอยู่ในโครงการ และทำเลที่ตั้งที่ศักยภาพมากๆเลย ยังตัวของโครงการนะคะ จะไปยังโซนสนามบินค่ะ 19 กิโลเมตร 25 นาทีเท่านั้น และการเดินทางไปยังโซนห้างเซ็นทรัลเฟสติวัลค่ะ เพียงแค่ 5 กิโลเมตรเท่านั้นก็ไปถึงประมาณ 10 นาทีนะคะคุณผู้ชมสำหรับรายละเอียดด้านในนะคะ ของตัวบ้านจะสวยงามแค่ไหน เดี๋ยวตามโบมารับชมกันได้เลย แต่ก่อนที่เราจะไปรับชมค่ะโบขอฝากทุกท่านนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดบ้านสวยๆ ในจังหวัดเชียงใหม่ส่งตรงจากช่องเราค่ะทำเลที่ตั้งของโครงการนะคะ ก็ถือว่าตั้งอยู่บนทำเลศักยภาพเลยค่ะ ตัวของโครงการนะคะจะติดถนนเมนหลักนะคะ เชียงใหม่ดอยสะเก็ดค่ะคุณผู้ชม แล้วก็ที่นี่นะคะเขาก็จะมีระบบรักษาความปลอดภัยตลอด 24 ชั่วโมงเลย ในส่วนของส่วนกลางนะคะ ก็จะมีสนามเด็กเล่นนะคะ สนามกว้างขวางเลยค่ะ มีทั้งสระว่ายน้ำแล้วก็ฟิตเนสด้วยนะคะคุณผู้ชม และในส่วนของค่าส่วนกลางของที่นี่นะคะ 35 บาทต่อตารางวาค่ะ และถนนของโครงการค่ะคุณผู้ชมก็กว้างถึง 12 เมตรเลยนะคะรถสวนกันได้สบาย ซึ่งบ้านที่เราจะไปรับชมนะคะ ก็ถือว่าเขาตั้งอยู่ในทำเลที่ดีเยี่ยมมากๆเลยนะคะ ตัวบ้านค่ะเขาก็จะอยู่ฝั่งตรงข้ามกับคลับเฮาส์เลยนะคะ ซึ่งก็จะได้เห็นวิวสระว่ายน้ำแล้วก็วิวส่วนกลางนะคะ คุณผู้ชมก็ถือว่าได้วิวทิวทัศน์ที่สวยงามค่ะ คุณผู้ชม ตัวบ้านค่ะเขาจะหันหน้าไปทางทิศเหนือนะคะ ก็ได้รับความร่มเย็นค่ะคุณผู้ชม ส่วนของด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นทางด้านหน้าบ้านแล้วนะคะ หน้าบ้านนะคะ ก็ถือว่า จัดสัดส่วนมาให้อย่างดีเลยค่ะ ตัวของรั้วกำแพงของบ้านนะคะ ก็จะเป็นรั้วกำแพงเหล็กอย่างดีนะคะ คุณผู้ชม ซึ่งตัวด้านนี้นะคะ ทางด้านหน้าบ้านก็จะมีประตูทางเดินเล็กอยู่ด้วยนะคะ ตรงนี้ก็สามารถ service เวลามีใครมาส่งของหรือว่าอยากจะเข้าไปเอาของแบบรีบด่วนนะคะ ก็เข้าทางนี้ได้อย่างสะดวกสบายเลยค่ะ แล้วก็อยากให้เห็นวิวทางด้านนี้นิดนึงนะคะ ตัวบ้านนะคะเขาก็จะ เดินไปยังส่วนของส่วนกลางได้เลยนะคะ เวลาเราตื่นเช้ามาเราอยากจะไปว่ายน้ำหรือเข้าจิมฟิตเนสนะคะ ก็ง่ายสะดวกเลยค่ะคุณผู้ชม อย่างที่โบแจ้งนะคะคุณผู้ชมตัวบ้านนะคะเขาก็จะอยู่ฝั่งตรงข้ามกับตัวคลับเฮาส์เลย ซึ่งเราสามารถเดินมาเพียงแค่ไม่กี่ก้าวก็ถึงในโซนของคลับเฮาส์แล้วค่ะคุณผู้ชมคลับเฮาส์นะคะก็น่าใช้มากๆเลยนะคะ ซึ่งสิ่งอำนวยความสะดวกค่ะมีให้ครบครันเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวสระว่ายน้ำหรือฟิตเนสนะคะคุณผู้ชม ด้านขวาโบตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นออฟฟิศสำนักงานนะคะของโครงการค่ะ ส่วนด้านซ้ายตรงด้านนี้ค่ะคุณผู้ชมก็แบ่งไว้ให้นะคะสำหรับสระว่ายน้ำเด็กและสระว่ายน้ำผู้ใหญ่ค่ะ โซฟาหวายเนี่ยค่ะเอาไว้ให้เราเนี่ยนะคะ นั่งอาจจะดูลูกๆเวลาในขณะว่ายน้ำแล้วก็นั่งชิลนะคะ อ่านหนังสือตรงนี้ได้เลยนะคะ ซึ่งตัวของสระว่ายน้ำนะคะ ก็จะมีให้ทั้งแบบระบบสระเด็กและสระผู้ใหญ่นะคะ คุณผู้ชมสระว่ายน้ำตรงด้านนี้ก็จะเป็นสำหรับของเด็กค่ะ และก็ตัวของสระว่ายน้ำของผู้ใหญ่นะคะ ก็ถือว่ามีให้แบบว่ากว้างขวางมากๆเลยนะคะคุณผู้ชมตัวนี้นะคะก็จะเป็นสระว่ายน้ำระบบเกลืออย่างดีเลย แล้วก็มีตัวของซันเด็กนะคะ จัดเตรียมไว้ให้ค่ะ สิ่งอำนวยความสะดวกครบครันเลยนะคะ และก็ด้านนี้ค่ะคุณผู้ชมตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นพื้นที่ไปยังในโซนของฟิตเนสนะคะ แล้วก็ห้องน้ำของส่วนกลางค่ะ เดี๋ยวเราไปรับชมในส่วนของฟิตเนสกันค่ะ เชื่อมจากโซนสระว่ายน้ำนะคะ เดินตรงมายังด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นพื้นที่ห้องน้ำส่วนกลางนะคะ เวลาคุณผู้ชมเข้ามาใช้ในส่วนของตัวคลับเฮาส์ค่ะ ก็มีรองรับนะคะสำหรับคุณผู้หญิงและคุณผู้ชายค่ะ แล้วก็ทางด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นทางขึ้นไปในโซนของฟิตเนสนะคะ ซึ่งอุปกรณ์ฟิตเนสของที่นี่นะคะ ก็ครบครันหมดทุกอย่างเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตัวของ เครื่อง cardio นะคะลู่วิ่งนะคะ แล้วก็ส่วนของ weight training ก็จะมีตัวของดัมเบลนะคะ มีรองรับไว้ให้ครบครันเลยค่ะ เข้ามายังด้านในตัวของฟิตเนสแล้วนะคะ คุณผู้ชมก็มีพื้นที่กว้างขวางเลยค่ะ ตัวของอุปกรณ์การออกกำลังกายก็มีให้ครบครัน ไม่ว่าจะเป็นตัวของลู่วิ่งนะคะ แล้วก็ในส่วนของดัมเบลนะคะ ก็สามารถที่จะใช้ได้เต็มที่เลยค่ะ แล้วก็ตัวของฟิตเนสนะคะเขาก็ยังได้รับวิวสวยงามเลยค่ะ เป็นวิวสระว่ายน้ำนะคะ มายังด้านนี้นะคะก็จะเป็นทางเข้าของโซนพื้นที่จอดรถค่ะคุณผู้ชม ส่วนพื้นที่จอดรถนะคะ ก็สามารถจอดรถได้มากถึง 3 คันเลยนะคะ ประตูรั้วของบ้านค่ะ ติดตั้งประตูรั้วรีโมทอัตโนมัติไว้ให้ครบครันทุกอย่างเลยนะคะคุณผู้ชม แต่ด้านขวาโบตรงด้านนี้ก็จะเป็นโซนที่ทิ้งขยะนะคะ บ้านหลังนี้นะคะถือว่ามีพื้นที่ดินค่อนข้างกว้างเลยนะคะ 111 ตารางวา ส่วนด้านนี้นะคะเราก็สามารถจอดรถได้อีก1คันนะคะ มีพื้นที่สวนนะคะ ตอนนี้นะคะเราลงเป็นพื้นที่สวนหินนะคะ ก็ดูแลรักษาง่ายค่ะคุณผู้ชมนะคะ อันนี้ก็จะเป็นทางเดิน service ไปยังด้านข้างบ้านและหลังบ้านนะคะ ถัดมาตรงด้านนี้ก็เป็นพื้นที่จอดรถอีก2คันนะคะคุณผู้ชม ค่ะถัดมาค่ะตรงนี้ตรงด้านนี้นะคะ ก็จะมีพื้นที่สวนด้านหน้าบ้านนะคะ ก็จะมีสวนหน้าบ้านนะคะ พื้นที่สวยงามค่ะ มีศาลานะคะให้เรานะคะมีพื้นที่ในการจิบ afternoon tea จิบกาแฟนะคะ คุณผู้ชมก็สวนค่ะ ลงมาให้อย่างดีเลยนะคะ อยากให้คุณผู้ชมเห็นด้านข้างนี้นิดนึงนะคะ ตัวของพื้นที่สวนด้านข้างตรงนี้นะคะ ก็ถือมีมาให้ลงตัวมากๆเลยนะคะ จัดสวนไว้สวยงามแล้วก็ดูแลรักษาง่าย ถัดมานะคะตรงด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นประตูทางเข้าหลักค่ะคุณผู้ชม ซึ่งประตูทางเข้าหลักนะคะ ก็เป็นประตูที่ พรีเมียมมากๆเลยนะคะ ส่วนของตรงนี้นะคะ พอเราเปิดมาแล้วนะคะ ตรงบานประตูค่ะ ก็จะไม่สปริงเลยนะคะ คุณผู้ชม อันนี้ก็ทนทานแข็งแรงหนาแน่นนะคะ นี่ก็จะเป็นของแบรนด์มิว่าค่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวตามโบมารับชมด้านในกันค่ะ ส่วนของพื้นที่ใช้สอยตัวบ้านนะคะ 222 ตารางเมตรค่ะ ฟังก์ชันของชั้น 1 นะคะ จะมี 1 ห้องนอนและ 1 ห้องน้ำในตัวด้วยค่ะคุณผู้ชม เข้ามาแล้วนะคะ อย่างตัวพื้นของเขานะคะ ก็จะเป็นพื้นกระเบื้องแกรนิโตเคลือบนะคะ เป็นลายสีครีมเลยค่ะคุณผู้ชม ด้านนี้นะคะก็จะมีพื้นที่ built-in นะคะ ไว้สวยงามค่ะ ก็จะเป็น shelf วางทีวีนะคะ มีทีวีนะคะ smart home นะคะ ติดผนังไว้ให้เรียบร้อย บ้านหลังนี้นะคะบอกได้เลยค่ะเฟอร์นิเจอร์ครบครันทุกอย่างพร้อมกับงาน built-in ให้เรียบร้อยเลยนะคะ คุณผู้ชมหิ้วกระเป๋าเข้ามาอยู่ได้เลยค่ะ และพื้นที่ตรงนี้นะคะก็ครบครันนะคะ ถัดมาค่ะคุณผู้ชมพื้นที่ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นพื้นที่ของมุมพักผ่อนมุมห้องนั่งเล่นนะคะ คุณผู้ชมมาพร้อมกับเซตโซฟาค่ะ เป็นรูป L shape เลยนะคะ ตัวของโซฟานะคะก็เป็นโซฟาผ้าอย่างดีเลยคุณภาพเลยค่ะคุณผู้ชม พร้อมกับโต๊ะกลางนะคะ หินแกรนิตเทียมสีขาวค่ะ มีให้เรียบร้อยนะคะ พื้นที่ของ living area ตรงด้านนี้นะคะ ก็ติดตั้งเครื่องปรับอากาศนะคะ ระบบฝังสีทิศทางค่ะของแบรนด์ไดกินไว้ให้ครบพร้อมนะคะ และเชื่อมจากโซน living area ตรงด้านนี้นะคะ ถัดมาตรงด้านหลังโบตรงนี้ก็จะเป็น dining area ค่ะ ส่วนของ dining area ค่ะคุณผู้ชมก็โอ้โห มีโต๊ะรับประทานอาหารให้ครบครันทุกอย่างเลยนะคะ โต๊ะรับประทานอาหารนะคะ ก็รองรับได้ถึง 6 ท่านเลยค่ะคุณผู้ชมนะคะ และด้านบนนะคะก็ติดตั้งตัวของโคมไฟนะคะ chandelier ไว้ให้สวยงามเลย ภายในบ้านนะคะ เราจะได้รับแสงธรรมชาติเข้ามายังตัวด้านในอย่างดีเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวของในบ้านนี้นะคะ ก็ทั้งวอลเปเปอร์ผ้าม่านโปร่งแสง ผ้าม่านกันแสง UV นะคะ มีให้ครบพร้อมค่ะ พื้นที่ dining area ตรงด้านนี้นะคะ จะเชื่อมกับตัวของประตูบานสไลด์ค่ะคุณผู้ชม ซึ่งประตูบานสไลด์ตรงนี้นะคะ ก็สามารถที่จะเปิดนะคะ ไปยังสวนด้านข้างบ้านได้ค่ะคุณผู้ชม แล้วก็บ้านของเรานะคะ บ้านหลังนี้ค่ะ อย่างที่โบแจ้งนะคะ ครบครันทุกอย่างนะคะ ก็จะมีทั้งมุ้งลวดนะคะ วันไหนนะคะเราไม่อยากเปิดแอร์นะคะ อากาศเย็นๆนะคะ ก็มาเปิดแค่ตัวของ มุ้งลวดนะคะ ไว้ให้เรียบ จัดเซตไว้ให้เรียบร้อยนะคะคุณผู้ชม แล้วก็กันฝุ่นกันแมลงด้วยนะคะ ถัดมาค่ะคุณผู้ชมด้านนี้นะคะ ก็เป็นงาน built-in นะคะ มีชั้นเก็บของไว้ให้ครบพร้อมนะคะ decoration ชั้นวางหนังสือค่ะ ที่สำคัญนะคะ พื้นที่ตรงด้านนี้อย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะคะ ก็จะเป็นพื้นที่ห้องเก็บของใต้บันได แต่เขาทำไว้สวยงามมากๆเลยค่ะ built-in ไว้ให้นะคะคุณผู้ชม อันนี้ก็เก็บของได้ค่อนข้างเยอะเลยนะคะ built-in ไว้ให้เรียบร้อยเลยค่ะ และถัดมาตรงด้านนี้ค่ะ ก็จะมีตัวของ island นะคะ ซึ่งตัว island ตรงด้านนี้นะคะ ก็จะเป็น island เอาไว้ตระเตรียมเครื่องดื่มนะคะ เผื่อว่าไว้ทำกาแฟทำสมูทตี้เบาๆนะคะ คุณผู้ชมก็มีพื้นที่ของ island ไว้ให้เรียบร้อย แล้วก็พื้นที่ครัวด้านหลังนะคะ ก็จะมีงาน built-in นะคะ เอาไว้วางแก้วไวน์แก้วดื่มน้ำนะคะ มีให้ครบพร้อมเรียบร้อยเลยค่ะ เชื่อมจากโซนด้านนี้แล้วนะคะ ตรงด้านนี้ค่ะก็จะมีห้องน้ำของห้องรับแขกนะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะก็จะเป็นแบบ powder room ค่ะคุณผู้ชม ซึ่งห้องน้ำนะคะก็จัดเซตมาลงตัวนะคะ ถือว่าพื้นที่ใช้สอยห้องน้ำก็ไม่แออัดเลยนะคะ ตัวของเคาน์เตอร์อ่างล้างมือก็จะอยู่ทางด้านนี้ built-in ไว้ให้ครบพร้อมพร้อมกระจกเงาบานใหญ่นะคะ ส่วนของโถสุขภัณฑ์นะคะ ของบ้านหลังนี้ก็จะใช้เป็นของแบรนด์ American Standard ค่ะ ออกจากโซนห้องน้ำ living area ด้านนี้แล้วนะคะ ด้านหลังโบตรงด้านนี้ค่ะ ก็จะเป็นพื้นที่ของครัวไทยนะคะคุณผู้ชมสำหรับคุณพ่อบ้านคุณแม่บ้านนะคะ ชอบทำอาหารหนักๆนะคะ กินแรงๆนะคะ ก็ด้านนี้ได้เลยค่ะ ซึ่งครัวไทยนะคะ เราก็จะมีประตูบานสไลด์นะคะ แบ่งแยกโซนสัดส่วนนะคะ เพื่อที่ไม่ให้ตัวกลิ่นนะคะพุ่งออกไปยัง living area ค่ะคุณผู้ชม เข้ามาแล้วนะคะ ตัวของเคาน์เตอร์ครัวของเขานะคะ ก็จัดเซตไว้ให้ลงตัวเลยค่ะ built-in ไว้ให้สวยงามนะคะ เป็นรูป L shape เลยค่ะ ก็มีทั้งตัวของ เตาแก๊สไว้ให้ hood ดูดควันนะคะของแบรนด์เทก้าค่ะ ตัวของ island นะคะ ก็มีพื้นที่ให้เราได้ตระเตรียมอาหารกว้างขวางเลยนะคะ พร้อมกับซิงค์ล้างจานหนึ่งหลุมนะคะ ตรงด้านนี้ก็ยังมีพื้นที่เอาไว้วางอุปกรณ์ครัวนะคะ ไว้ให้เรียบร้อย แล้วก็ตรงนี้นะคะก็จะมีเครื่องซักผ้าไว้ให้ ที่สำคัญนะคะ บ้านหลังนี้นะคะ เครื่องใช้ไฟฟ้าครบครันนะคะ มาพร้อมกับตู้เย็นขนาดใหญ่ 2 ประตูเลยค่ะ ซึ่งตรงนี้นะคะก็อยู่ที่ขนาด 20 คิวเลยค่ะคุณผู้ชมนะคะเฟอร์นิเจอร์ให้ครบครันหมดเลยค่ะ เชื่อมจากโซนของห้องครัวไทยตรงด้านนี้นะคะ เผื่อว่าหากคุณผู้ชมนะคะ อยากจะทำเพิ่มเติมนะคะ ให้มีครัวไทยหนักๆได้อีกนะคะ ด้านนอกก็ยังมีพื้นที่ให้เราได้ต่อเติมนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะเราก็มีตัวของเคาน์เตอร์นะคะ ไว้ให้เรียบร้อยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งมุมนะคะ เอาไว้อาจจะเป็นแบบว่าล้างอุปกรณ์นะคะ ล้างเครื่องมืออะไรอย่างนี้เพิ่มเติมได้นะคะ ส่วนถัดมาค่ะด้านหลังโบตรงนี้นะคะ ก็จะมีของถังเก็บน้ำดอทไว้ให้เรียบร้อย แล้วก็พื้นที่ด้านข้างตรงด้านนี้ก็จะเป็นพื้นที่สวนหินนะคะคุณผู้ชม แล้วก็ด้านหลังบ้านค่ะ ก็ยังมีพื้นที่กว้างขวางนะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะก็สามารถเชื่อมไปยังสวนด้านข้างบ้านได้เลยค่ะ ถัดมานะคะ ฟังก์ชันชั้น1นะคะ ก็จะมี 1 ห้องนอนและ 1 ห้องน้ำในตัวด้วยกันนะคะ เดี๋ยวตามโมมารับชมด้านในกันเลยค่ะคุณผู้ชม นี่เลยค่ะ พอเราเข้ามาแล้วนะคะ ก็จะพบกับโซนของมุมพักผ่อนนะคะ ซึ่งตัวห้องนี้นะคะเขาก็จัดเซตเฟอร์นิเจอร์นะคะ ให้ครบครันทุกอย่างเลยค่ะ ภายในห้องนะคะก็จะตกแต่งด้วยวอลเปเปอร์เป็นโทนสีเทานะคะคุณผู้ชมเซตเตียงนอนมีให้ครบพร้อมเลยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น king size bed เลยนะคะคุณผู้ชม ส่วนปลายเตียงนะคะ ก็ built-in ไว้ให้ครบพร้อม ปลายเตียงก็จะมีโต๊ะเครื่องแป้งนะคะ และก็มีชั้นวางของนะคะ ไว้ให้เรียบร้อย ผนังตรงนี้นะคะเราสามารถที่จะติดตั้งทีวีนะคะ ติดผนังได้ด้วยค่ะ และที่สำคัญนะคะก็ยังมีหน้าต่างบานสไลด์นะคะ เพื่อให้เราเนี่ยค่ะได้รับแสงธรรมชาติเข้ามายังตัวห้องได้ดีเลยนะคะ คุณผู้ชมนะคะ ห้องนี้ก็ยังมีเครื่องปรับอากาศมีให้ครบพร้อมนะคะ ห้องนี้นะคะเขาก็ยังมี walk-in closet แยกสัดส่วนไว้ให้อย่างดีเลยค่ะคุณผู้ชม ตรงด้านนี้นะคะก็จะเป็นประตูบานสไลด์ค่ะ ส่วนพื้นที่ของ walk-in closet นะคะเขาก็ built in ชั้นวางของนะคะ ชั้นวาง decoration accessory ของคุณผู้หญิงคุณผู้ชายนะคะ แล้วก็ยังมีพื้นที่เอาไว้เป็น เก็บเสื้อผงเสื้อผ้าไว้ให้เรียบร้อยนะคะ ด้านนอกนะคะ เชื่อมต่อจากตัวโซนของตู้เสื้อผ้า walk-in ตรงนี้แล้วนะคะ ก็ยังมีตัวอ่างล้างมือนะคะ ที่อยู่ด้านนอกค่ะ พร้อมกับกระจกเงานะคะ ให้ครบพร้อม ส่วนห้องน้ำของเขาค่ะ คุณผู้ชมก็ถือว่ามีมาให้ลงตัวเช่นกันค่ะ พื้นที่ใช้สอยกว้างขวางนะคะโถสุขภัณฑ์ค่ะก็จะเป็นของแบรนด์ American Standard นะคะ ตัวของพื้นที่โซนเปียกนะคะ ก็จะมีตัวของกระจก temper นะคะ การแบ่งแยกสัดส่วนไว้ให้อย่างดีเลยค่ะ ส่วนพื้นที่โซนอาบน้ำนะคะเขาก็จะติดตั้งของ rain shower ไว้ให้ครบพร้อมนะคะ พร้อมกับเครื่องทำน้ำอุ่นนะคะ และเราก็รับชมชั้น 1 กันจนครบจบหมดแล้วนะคะ คุณผู้ชมถัดมานะคะ เดี๋ยวเราขึ้นไปชมชั้น 2 กันค่ะ เดี๋ยวพักตรงนี้นิดนึงนะคะ ตรงนี้นะคะก็ยังมีพื้นที่นะคะ มีชั้นเก็บของ Decoration Built-in ไว้ให้สวยงามเลยนะคะ และทางขึ้นบันไดก็จะอยู่ทางด้านนี้ค่ะ ส่วนบันไดของเขานะคะ วัสดุจะเป็นพื้นคอนกรีตเสริมเหล็กและปิดผิวด้วยไม้หน้าแข็งนะคะ ตรงราวจับบันไดก็เป็นราวจับบันไดไม้จริงเลยค่ะ ตามโบขึ้นไปชมชั้น 2 กันค่ะ และเราก็ขึ้นมาชมในส่วนของชั้น 2 กันแล้วนะคะคุณผู้ชม ในส่วนของฟังก์ชันชั้น 2 ค่ะ เขาก็จะมีทั้งหมด 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำด้วยกันนะคะ พื้นที่ตรงชั้น 2 นะคะ เขาก็ยังมีมุมนะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะก็สามารถเป็นอีกหนึ่งมุมนะคะ เอาไว้ทำการบ้านของลูกๆนะคะ หรือเป็นมุมทำงานนะคะ นั่งอ่านหนังสือด้านบนนี้ก็ได้ค่ะ ซึ่งเฟอร์นิเจอร์ก็ครบครันพร้อมกับตัวของเฟอร์นิเจอร์ built-in นะคะ decoration ไว้ให้ค่ะ สำหรับห้องนี้นะคะก็ถือว่าเป็นห้องนอนสำหรับลูกๆได้เลยค่ะคุณผู้ชม ซึ่งห้องนอนห้องนี้นะคะเขาก็ built-in และก็ decoration ไว้ให้สวยงามเลยนะคะ ตัวของเตียง built-in นะคะ ตรงนี้นะคะก็จัดเซตเตียงนอนนะคะ เป็นขนาด 3 ฟุตค่ะคุณผู้ชม แต่คุณผู้ชมก็สามารถที่จะมีมุมพักผ่อนมุมนั่งเล่นอยู่ตรงปลายเตียงนี้ได้ด้วยนะคะ แล้วก็งาน built-in นะคะ ซึ่งมุมนี้ก็อาจจะเป็นมุมเก็บของนะคะ หรือนั่งทำการบ้านก็ได้นะคะ แล้วก็ตู้เสื้อผ้า built-in มีให้เรียบร้อยนะคะ และมุมด้านนี้ก็ยังเป็นอีกหนึ่งมุมเอาไว้นั่งอ่านหนังสือนั่งทำการบ้านนะคะ ซึ่งตัวของห้องนอนห้องนี้นะคะ หน้าต่างบานสไลด์นะคะ ได้รับแสงธรรมชาติเข้ามายังห้องเนี่ยถือว่าสว่างอย่างดีเลยค่ะคุณผู้ชม และด้านหลังโบตรงด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นพื้นที่ของห้องน้ำห้องน้ำก็จะมีให้ครบครันหมดเลยนะคะ ชอบบ้านหลังนี้อย่างหนึ่งค่ะคุณผู้ชม ซึ่งห้องน้ำของเขานะคะ ก็จะให้ทุกคนนะคะมีความเป็น private ส่วนตัวนะคะ ไม่ต้องแชร์ร่วมกันเลยค่ะ ตัวของอ่างล้างมือนะคะ ก็จะเป็นของแบรนด์ American Standard นะคะ โถสุขภัณฑ์เราก็ใช้ของแบรนด์ American Standard เช่นกันค่ะคุณผู้ชม แล้วก็พื้นที่โซนเปียกนะคะ ก็จะมีตัวของกระจก temper กั้นนะคะ แบ่งแยกโซนแห้งโซนเปียกไว้ให้เรียบร้อยนะคะ มีทั้ง rain shower นะคะ เครื่องทำน้ำอุ่นของแบรนด์ฮิตาชิแล้วก็ยังมีพื้นที่นะคะ ให้เราเนี่ยได้นั่งแบบว่าทำสปาเล็กๆได้ด้วยนะคะ และเชื่อมจากห้องนอนห้องเล็กนะคะ ก็จะเป็นห้องนอนรองค่ะคุณผู้ชม ซึ่งห้องนี้นะคะก็อาจจะเป็นของพี่คนโตละกันนะคะ พี่คนโตก็อยู่ที่นี่นะคะ ห้องนี้นะคะก็สวยงามเช่นกันค่ะคุณผู้ชม built-in และเฟอร์นิเจอร์ให้ครบครันทุกอย่างเลยนะคะ พอเราเข้ามาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราพบกับโซนพื้นที่ของห้องน้ำกันก่อนนะคะคุณผู้ชม ห้องน้ำค่ะ มีไว้ให้ลงตัวพื้นที่ใช้สอยนะคะ ก็ถือว่ากว้างขวางนะคะ ตัวของโถสุขภัณฑ์และก็อ่างล้างมือเราใช้ของแบรนด์ American Standard นะคะ แล้วก็โซนแห้งโซนเปียกนะคะ ก็จะมีตัวของกระจก temper นะคะ เป็นบานสไลด์การแบ่งแยกไว้สัดส่วนอย่างดีเลยนะคะ rain shower นะคะ มีให้ครบพร้อมนะคะ แล้วก็เครื่องทำน้ำอุ่นก็มีไว้ให้เรียบร้อยเลยค่ะ ถัดมานะคะ เชื่อมจากโซนของห้องน้ำแล้วนะคะ ห้องนอนห้องนี้นะคะ ก็ built-in ไว้ให้ครบครันทุกอย่างเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตู้เสื้อผ้านะคะ ก็จะ built-in ไว้ให้เรียบร้อยเลยนะคะคุณผู้ชมชอบงาน built-in ของบ้านหลังนี้ค่ะ เขาทำมาให้ลงตัวหมดเลย เราแทบไม่ต้องมา decoration อะไรเลยนะคะคุณผู้ชม แล้วก็ถัดมาก็จะมีพื้นที่ของโต๊ะทำงานนะคะโอ้โห ตรงนี้นะคะก็สามารถที่จะทำงานได้แบบจริงจังมากๆเลยค่ะคุณผู้ชม ส่วนของช่องแสงธรรมชาตินะคะ ตัวหน้าต่างบานสไลด์นะคะ มีมาให้เนี่ยคือถือว่าดีเยี่ยมเลยได้รับแสงมาทั้งเห็นทั้งวิวทางด้านหน้าบ้าน ห้องนอนห้องนี้นะคะเขาจะเห็นวิวของส่วนกลางได้เห็นวิวสีเขียวๆนะคะคุณผู้ชม แล้วก็ มาทางด้านนี้ก็จะเป็นมุมของโซนเตียงนอนนะคะเซตเตียงนอนก็โหมีมาให้สวยงามอย่างดีเลยค่ะ เป็นเซตเตียงนอนอย่างใหญ่เลยนะคะคุณผู้ชมเป็นไซส์ king size เลยค่ะ แล้วก็ยังมีพื้นที่ให้เรานะคะ ได้แบบว่าเป็นมุมพักผ่อนนั่งเล่น หรืออ่านหนังสือตรงนี้ก็ได้นะคะคุณผู้ชมค่ะ ถัดมานะคะ ส่วนปลายเตียงของเขาก็มี built-in ไว้ให้เรียบร้อยนะคะคุณผู้ชม ตรงนี้ก็เอาไว้วางกรอบรูปวางหนังสือนะคะ แล้วก็ ตัวด้านนี้นะคะก็ยังมีเครื่องปรับอากาศไว้ให้ครบพร้อมนะคะผ้าม่านก็ติดตั้งไว้ให้ครบครันเลยค่ะ ออกจากห้องนอนรองตรงด้านนี้แล้วนะคะ มายังด้านนี้กันค่ะ ก็จะเป็นโซนของห้อง Master Bedroom นะคะ ห้อง Master Bedroom นะคะ ก็ถือว่าว้าวมากๆเลยค่ะคุณผู้ชม เข้ามาแล้วนะคะ ห้อง Master Bedroom ค่ะ ตกแต่งเฟอร์นิเจอร์ไว้แนวสไตล์ Luxury เลยค่ะคุณผู้ชม พื้นที่ของห้อง Master Bedroom นะคะเขาก็จัดเซตเตียงนอนนะคะ แล้วก็เฟอร์นิเจอร์และงาน built-in นะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ อยากให้คุณผู้ชมเห็นในมุมของมุมพักผ่อนกันก่อนนะคะ ตัวของเตียงนอนค่ะ ก็จะเป็นเตียงนอน king size เลยนะคะคุณผู้ชม ตรงหัวเตียงก็ built-in ไว้ให้สวยงาม ซ้ายและขวานะคะ ก็จะมีโต๊ะข้างเตียงและก็โคมไฟ decoration สไตล์โมเดิร์นไว้ให้เรียบร้อยเลยนะคะ และก็ปลายเตียงตรงด้านนี้นะคะ ก็ยังมีตัวของโซฟานะคะ เอาไว้จัดเตรียมเป็นอีกหนึ่ง living area สำหรับห้องนอนห้องนี้เลยนะคะ เอาไว้ นั่งชม Netflix ซีรีส์นะคะคุณผู้ชม แล้วก็ตรงด้านนี้นะคะ งาน built-in นะคะ ตรงด้านนี้ของ shelf วางทีวีค่ะ ก็มีทีวี smart home นะคะ ไว้ให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ตัวของงาน built-in decoration นะคะ มีที่เก็บของไว้ให้ครบครันหมดเลยค่ะคุณผู้ชม ด้านหลังโบตรงนี้นะคะ อย่างตัวของ decoration เนี่ยค่ะ ก็มีมาให้ลงตัวนะคะคุณผู้ชม ถัดมาด้านหลังโบตรงด้านนี้นะคะ ก็จะเป็น walk-in closet ค่ะ ซึ่งตัวของ walk-in closet นะคะ เราก็จะมีตัวของประตูบานสไลด์นะคะ แบ่งแยกนะคะ กั้นสัดส่วนอย่างดีเลยค่ะคุณผู้ชม เข้ามาแล้วนะคะ งาน built-in นะคะ พื้นที่ตรงด้านนี้ก็เป็นพื้นที่เอาไว้เก็บตัวของ accessory นะคะ แหวนนาฬิกาของคุณผู้หญิงคุณผู้ชายนะคะ แล้วก็มีพื้นที่เอาไว้วางกระโปรงกระเป๋านะคะ พื้นที่ใส่เสื้อผ้านะคะ พื้นที่ walk-in closet ค่ะ ก็แบ่งแยกสัดส่วนนะคะ มีเพียงพอสำหรับทั้งคุณผู้หญิงและคุณผู้ชายเลยค่ะ คุณผู้ชมนะคะ ถือว่างาน built-in ของบ้านหลังนี้นะคะ luxury แล้วก็พรีเมียมมากๆเลยนะคะ ถัดมานะคะ ด้านหลังโบตรงด้านนี้ก็จะเป็นห้องน้ำของห้อง Master Bedroom ค่ะ ซึ่งตัวของห้องน้ำนะคะ เข้ามาแล้วนะคะ เราก็จะพบกับตัวของอ่างล้างมือ อ่างล้างมือห้องน้ำห้องนี้นะคะ ก็ถือว่ามีมาให้แบบ grand มากเลยสำหรับโซนแห้งโซนเปียกก็แบ่งแยกสัดส่วนอย่างดีเลยค่ะ มีตัวของกระจก temper กั้นแบ่งแยกไว้ให้เรียบร้อยนะคะ พร้อมกับติดตั้ง rain shower นะคะ แล้วก็เครื่องทำน้ำอุ่นไว้ให้ครบครันเลยค่ะ ห้องนี้นะคะเขาก็จะมีระเบียงนะคะ ส่วนตัวค่ะ ซึ่งตัวระเบียงนี้นะคะ เราก็สามารถออกมารับลมชมวิวนะคะ หรืออยากจะเล่นโยคะเบาๆ เวลาตื่นนอน และเราก็รับชมบ้านกันจนครบจบหมดแล้วนะคะโบขอทวนให้คุณผู้ชมอีกครั้งนะคะสำหรับบ้านหลังนี้ค่ะ อยู่ในโครงการมันธนาสันทรายเชียงใหม่ภายใต้โครงการ Lands and House ค่ะคุณผู้ชม อยู่ในบนทำเลศักยภาพเลยนะคะ ติดถนนเมนหลักเลยค่ะ เราจะเดินทางไปยังโซนเซ็นทรัลเฟสติวัลนะคะ ก็เพียงแค่ 5 กิโลเมตรเท่านั้นประมาณ 10 นาทีค่ะ จะไปยังโซนสนามบินนะคะ 19 กิโลเมตร 25 นาทีค่ะ คุณผู้ชมใกล้กับตลาดสามแยกนะคะ หรือตลาดรวมโชคนะคะ ก็จะเป็น community นะคะ ที่มีสิ่งอำนวยครบครันครบหมดเลยนะคะ คุณผู้ชม บ้านหลังนี้ค่ะ เนื้อที่ดินของเขาค่ะอยู่ที่ 111 ตารางวา พื้นที่ใช้สอยนะคะ 222 ตารางเมตรค่ะ ฟังก์ชันบ้านของเขาค่ะ 4 ห้องนอน 5 ห้องน้ำ 1 living area 1 ห้องครัว 3 ที่จอดรถค่ะ เฟอร์นิเจอร์ครบครันทุกอย่างเลยนะคะ พร้อมกับงาน built-in สวยงามและคุณภาพดีทุกอย่างเลยนะคะสำหรับท่านไหนนะคะ สนใจที่จะนัดชมบ้านหลังนี้ค่ะ ก็โทรหาโบโดยตรงได้เลยนะคะ หรืออยากจะ add ไลน์มาคุยกับเราก็ได้ค่ะ @Kumuang ค่ะสำหรับวันนี้โบและทีมงานนะคะ ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ